สรามาคอครีเอชั่นนำใจภูมิเสนอ ถุย ภูมิใจนำเสนอ น้ำป้าเชง ลุงลุงฉันมีน้ำป้าเชงมาขายอ่ะ ลุงจะแลกหรือเปล่าอ่ะ มารักษาได้ทุกโรคเลยนะ น้ำป้าเชงอย่างนั้นเหรอ เอาไปหนึ่งมรกต อ่าจะแลกไหม ข้าให้สอง อะไรเนี่ย ฮะ กล้าสู้ราคาหรือเปล่าล่ะ แล้วท่านล่ะ ลุง อืม เอาไงดีวะ ข้าให้สาม ฮะ ก็ให้ห้า มึง อืม ข้าแถมทองด้วยนะ ถ้าเป็นทองแล้วก็ข้าให้สองเลย ทองแท้ด้วย กล้าสู้ต่อหรือเปล่าล่ะ ฮะ ไม่จริง จะน้อยหน้ามันไม่ได้ ข้าให้แอปเปิลด้วย ข้ามีสองอัน เฮ้ย เฮ้ย ขวาร้ายซ้ายดี ขึ้นเล็บโกรธแล้วอืมกูแถมหมู ของกูหนักกว่า เฮ้ย สู้เปล่า เออ กูแถมแกะ แปดสิบ แกะให้สองเลย มาล้างรถไฟ แถมรถด้วย ซีดี ดีวีดี บูเร เอารั้วบ้านไป กูให้เสา เอา ที เอ็น ที เผาคบเพลิงด้วย กูให้สาม กูให้ห้าบล็อกเพชร แถมดาบเพชร ข้าขายบ้าน ข้าขายรถ กูขายเครื่องบิน ขายเมีย ขายตูด กูเล็ก กูยอม เออ คือว่าไอ้สองคนนั้นน่ะ ลุงลุงกับพี่เนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันก็ได้นะ เออ คือกูมีน้ำป้าเชงอยู่ในกระเป๋าอีกหลายขวดเลย <laughs> ไอ้สัส